อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากไหมคะ
อร่อยมาก
อ้าวมาตักเอาพ่ออีกแล้ว ของตัวเองก็มี ดูทั้งสองคนเลยแย่งกันหมดเลย ดู พอแล้วพอมีกินแล้วหมดแล้ว เอาอันนี้ก็แย่งของพ่ออีก โอ้หมดถ้วยแล้ว อร่อยไหมครับข้าวหวานข้าวผัด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วของตัวเองยังไม่หมดเลย ดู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 ตักจนหมดเลย โอ้โห โอ้โห ไหนกินให้ดูดิอร่อยยังไง กินอร่อยให้ดูดิ
หมู
เอาเร็วกินให้พ่อดูดิอร่อยไหมกินให้พ่อดูดิ
อร่อย
ไหนกินให้พ่อดูดิอร่อยทำยังไง อร่อยยังไงไหนทำท่าอร่อยดิ โอ้ อร่อย